nmax นะครับ วันนี้มาติดตั้งไฟหรี่เลี้ยวนะครับ เป็นไฟหรี่เลี้ยวแบบนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยว นะครับ ตัดเป็นส้มนะครับ ฝั่งนู้นเป็น ขาว ฝั่งนี้ตัดมาเป็นขาว นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเลี้ยวนะครับ หรือถ้าเปิดไฟพามา ตัดเป็นส้มเหมือนเดิมนะครับ ปิด ตัดเป็นขาวคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มสวิตช์ไฟหน้าด้วยนะครับ อันนี้แบบปิดเปิดไฟหน้าได้นะครับ